สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคนค่ะ วันจันทร์แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 27 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 27 สลับกันมาแบบจังๆพี่น้อง เด่นรอบเช้าใจให้ 9 และ 8 เด่นรอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 รอบเช้ามา 6 1 2 1 5 มาเข้า 2 1 1 2 ของรอบบ่ายนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวัน 1 มาทั้ง 2 เด้งเลยนะคะ รอบเช้า รอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 หลุดพี่น้องใจเขียนคนผิดนะคะ ทุกคนมา 9 9 8 9 9 มาเข้า 9 8 8 9 ของรอบเช้าพี่น้องเบิ่งค่ะ เอาสลับกันกับสลับโพดเนาะพี่น้อง กับบ่เข้าให้แน่เนาะจ้าเอาไปรุ่นต่อวันที่30พี่น้องคะ วันที่30จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่4และ3เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 42 47 46 41 45 48 3ค่ะ 34 33 32 37 31 36เด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ2ค่ะ FC ค่ะ 34 33 37 39 38 31 2ค่ะ 23 24 22 27 29 28ค่ะทุกคน ประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ4 3 3 2นะคะ 42 34 33 32 3กับ2รอบบ่าย 34 33 23 24นะคะ FC ขา FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน วันนี้เบิ้ล33นะคะทุกคนค่ะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลด้วยพี่น้องถ้าบ่มักเบิ้ล33รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ หรือชอบนอกเหนือจากนั้นก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ4คู่ต่อรอบ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น42 24 47 74ติดคู่ตัวเด่น42 24นะคะ3ค่ะ3 2 2 3 3 7 7 3ติดคู่ตัวเด่น3 2 2 3 3กับ2รอบบ่ายและ2กับ7เป็น3 2 2 3 3 7 7 3ติดคู่ตัวเด่น3 2 2 3 2ค่ะ2 2 2 7ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน เนาะค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC ขา มีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะถ้า FC ชอบ FC สามารถตามได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนเลื่อนผ่านได้เลยเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ